นะครับกล้อง
นั่งลงข้างล่างก็ได้ น้ำร้อนมีอีกอยู่ใช่ไหม
มันรออยู่ในในแก้วก็รอไง
ไม่หมายถึงว่าในกา
มีสิต้องรอเลย แม่พี่น้อง ทุกอย่างต้องมีอะไรลักษณ์อักษร
ยังหล่อเลยกล้องเนี่ย
ก็มันหลอกความจริงอ่ะลูกมันหลอกด้วยความจริง
มันก็เลยสวยไปด้วย
อืม งามงามงามลูกงามงามงาม งามกว่านางฟ้าทั้งสวรรค์อีกนะ อืม เอามา
ไปแล้วนะ
thank you พี่น้องสวัสดีจ้า เสียงเขียดลองแอบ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  แช่แล้วเด้อจ้า งานเซเว่นก็ต้องมีคนเซ็นค้ำประกันให้นะครับบอกโอ้ทุกที่ทุกองค์กรมีกฎระเบียบเนาะ มัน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 บอกกันยากแต่ว่าอันไหนมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแต่ว่าอนาคตผมจะต้อง หนึ่งนะครับสิ่งสำคัญผมต้องมีสัญญาในการทำงาน สองทั้งสองฝ่ายต้องตกลงและยินดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายก่อนทำงานหรือ หลังทำงานนะครับไม่มีมีอะไรต้องคุยกันตลอดเลย ผมจะมีผมจะต้องทำทำคอนเซปต์งานออกมาแบบนี้ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะเขาเรียกอะไรก่อนที่จะ รับเงินแล้วก็จ่ายเงิน ต้องเคลียร์กันให้จบ บ่เข้าใจอิหยังต้องนี่กันพี่น้อง หมายถึงว่าอนาคตเด้ที่ขอจะทำคือไม่ให้มันแบบบ่ยุ่งยากสินะ ไผกอดกันอยู่คันแทนาพะนะ โอ้ อันเพิ่นร้องเพลงเพิ่นร้องเพลง แพรวพราวเพิ่นร้องเพลง เพิ่นอัดคลิปร้องเพลงตัว อืม เพิ่นอัดคลิปร้องเพลง ได้ยินบ่ เสียงพี่ เสียงพี่เอ พี่เขาร้องเพลง มากินโกโก้พี่น้อง กินโกโก้ โกโก้ เพื่อสุขภาพ
นี่คือสิ่งสำคัญ ที่เรายังอยู่ด้วยกันฉบับแพรวพราว สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง ตอบได้แค่
ไม่แอร์ปิดไว้แล้ว
จะรัก
ส่วนรุดดัก ส่งรุดดักพี่น้อง
ให้มัน
ฮัดไข่หำเป็นก้อนเลยวะ
อยู่ในใจเธอไป
ชงโกโก้
เวลาจะ
เพรียวเพรียว
อยู่นะ อ่าผลงานเพลงนะคะของพี่ดาจะกินในแบบฉบับของแพรว
โกโก้นาริตะ
สลาบุญลาภ
อยากเป๊ะอยากปังคือคุณแม่แพ้วเผา
เออพี่น้องคะคอมเมนต์
อืม กินได้เลย
ได้เลยนะคะ
อยากเป๊ะอยากปังเหมือนคุณแม่แพ้วๆกินได้
น้องเอแล้วก็ตอนนี้
คอยจะกินช่วงเวลานี้พี่น้อง
ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงพี่น้อง
เพราะว่าช่วงเมื่อคืนเนี่ยคอยกินอาหารหนักหลาย กินอาหารหนักเยอะเราก็ต้องทานโกโก้อืม โกโก้ นาริตะ มื้อไหนที่กินอาหารหนักรู้สึกว่าท้องป่องๆเออก็กินแล้วพี่น้อง ช่วงไหนรู้สึกว่าเจ้าของนี่บวมนี่ คอยกินมื้อละสองซองเลย เสาและเสาซองแรงซองอืม กินดี หอม โกโก้อืม โกโก้อุ่น แต่ว่าบางคนมากินมากินเย็นก็ใส่น้ำแข็งมากินร้อนก็ใส่น้ำร้อนพี่น้อง แต่ว่าคันมากินเย็นเนี่ยคือว่าช่วงร้อนแล้วก็น้ำแข็งย้อนใส่เลยแซ่บ ต่อไปนี้คำว่าสัญญาต่อไปนี้คำว่าสัญญาใจน่ะสัญญาใจน่ะไม่มีแล้ว ต่อไปห่อน ห่อน ต่อไปนี้คำว่าสัญญาใจน่ะจะไม่มีอีกแล้วนะครับคำว่าสัญญาใจไม่มีครับผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างนี้แล้วมีแต่สัญญาเอกสารเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านเด้ อืม มีให้เลือกสองแบบ มีให้มีให้กินทั้งกาแฟทั้งอันโกโก้ อืม อืม หอม อืม โกโก้อุ่น อืม อืม แซ่บ อยาก อยากปังคือแพ้วพ้าวอยาก เอล เอส คือแพ้วพ้าวอยากหุ่นกระชับคือแพ้วพ้าว ทานเลย แซ่บขึ้นเนื้ออย่างประจาอันนี้ก็ได้อยาว้าวอยาว้าวอยาว้าวอย่าไปว้าวเอา อืม อร่อยจริง อันนี้เราชงร้อนนะ ใครอยากได้โกโก้ใครอยากสมัครตัวแทน คลิกตรงนี้เลยเนี่ย คลิกตรงนี้เลย มีลิงก์ไลน์เนี่ยตรงลิงก์ภาษาอังกฤษนี่คลิกเข้าไปเราจะเด้งไลน์แอดแล้วก็สั่งแอดมินเลย คือขาวเขาแท้ผู้ใหญ่พี่แดนใส่ฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์ ตัวจริงขาวบ่ ก็บ่ได้ขาวปานนั้นดอกพี่น้องแต่ว่าคนทำมันก็ต้องฟิลเตอร์มันก็ต้องดูดีเนาะ เสียมันใจอีหยังงันบ่ได้เด้พี่น้อง แต่ว่ากินอันนี้ก็สิ ปัง อร่อย ก็คือว่านั่นแหละ เหมือนที่แฟนคลับแนะนำเข้ามาแล้วว่า ทุกอย่างต้องมีลายลักษณ์อักษรทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไป นะครับผมจะได้ไม่ทิ่มแทงตัวเอง อืม ผมก็จะ ทำเก็บไปทำเป็นการบ้าน อันไหนที่จะให้วงพัฒนาเติบโตไปผมก็จะทำครับ ทำไมผมถึง เป็นคนแบบนี้เพราะว่าผมอยู่ต่างประเทศมา ผมไปเจอระบบระเบียบมา ฝนตก ฝนตกฝนตก อืม ผมไปเจอ ผมไปเจอความเป็นระบบระเบียบมาผมก็ต้องปรับใช้ในชีวิตผมเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันราบรื่น ก็เลยนั่นแหละ ให้นมลูกทานได้ไหมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แซ่บ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฝนตกฝนตก